ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับผม ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรนะครับมาคำนวณหวย ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นสูตร3ตัวบนนะครับชุดเดียวตรงๆนะครับผม ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ สูตร3ตัวบนสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ ผมก็จะคำนวณ นะครับ3งวดนะครับย้อนหลังนะครับผม นะครับผมสูตรนะครับก็จะมี3ตัวบนนะครับก็จะมีหลายสูตรนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเลือก ชมเลือกดูกันได้เลยนะครับผมที่ลงไว้นะครับ ในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักพันนะครับบวกหลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับ บวกหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบน บวกหลักสิบล่าง บวกด้วย1คงที่นะครับ นี่ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักร้อยนะครับ ก็หลักหมื่นนะครับบวกหลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับบวกหลักร้อยบน บวกหลักสิบบน บวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่าง บวกด้วย8คงที่นะครับ นี่ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับผม นะครับแล้วก็หลักหมื่นนะครับบวกหลักพัน บวกหลักพันนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับบวกหลักร้อยบน บวกหลักสิบล่าง บวกด้วย1คงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ใน หลักหน่วยนะครับ สูตรก็จะมีหลายสูตรนะครับผมก็จะมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับผม ส่วนมากก็ ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับ สูตร3ตัวบนนะครับผม นะครับก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ หลักแสนนะครับผม ก็คือ เลข8นะครับ บวกหลักพัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข7 บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข9บวกหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลข3บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ใน หลักร้อยนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับ7หลักนะครับ ที่จะนำมาบวกนะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ8บวก7บวก7บวก9บวก3บวก5บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ40นะครับ แล้วก็จะได้เลข0นะครับมา ในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือ เลข3นะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข8บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข9บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข5นะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับ7หลักนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ3บวก3บวก8บวก9บวก5บวก9บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ45นะครับ เราก็จะได้เลข5มาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับก็คือเลข3บวกหลักพัน2ครั้งนะครับก็คือเลข7บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข8บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับ6หลัก นะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ3บวก7บวก7บวก8บวก5บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 31นะครับ เราก็จะได้เลข1นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ3ตัวครบ นะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับผม ผลที่ออกนะครับ3ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ 0 5 1นะครับ เลข0นะครับก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับ เลข5นะครับก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข1นะครับก็เข้าหลักหน่วย ตรงๆนะครับ ครับสูตรนี้นะครับก็ทำงวดที่ออก051นะครับเป็นงวดแรกนะครับผม นะครับต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับผม ก็คือเลข2นะครับ บวกหลักพัน2ครั้งนะครับก็คือเลข6บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข5บวกหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลข1บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข3นะครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ2บวก6บวก6บวก5บวก1บวก3บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ24นะครับ เราก็จะได้เลข4มาในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข8บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข0นะครับ บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข5บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข3บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ8บวก8บวก0บวก5บวก3บวก8บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ40นะครับ เราก็จะได้เลข0มาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับก็คือเลข8เหมือนเดิมนะครับบวกหลักพัน2ครั้งนะครับ ก็คือเลข6บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข0บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข3นะครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ8บวก6บวก6บวก0บวก3บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ24นะครับ แล้วก็จะได้เลข4มา ในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ3ตัวครบนะครับ ทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับผม ผลที่ออกนะครับ3ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ4 0 4นะครับ เลข4นะครับก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับ เลข0นะครับก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข4นะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับผมก็คือเลข5บวกหลักพัน2ครั้งนะครับก็คือเลข6บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข0บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลข4บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข4นะครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ5บวก6บวก6บวก0บวก4บวก4บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ26นะครับ เราก็จะได้เลข6มาในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือเลข0บวกหลักร้อยบน นะครับ ขออภัยนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับผมก็คือ เลข4นะครับ บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข0บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข4นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลข0นะครับ แล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ0บวก0บวก4บวก0บวก4บวก0บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ16นะครับ เราก็จะได้เลข6มาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับก็คือเลข0นะครับ บวกหลักพัน2ครั้งนะครับก็คือเลข6บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข4บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ0บวก6บวก6บวก4บวก4บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ21นะครับ เราก็จะได้เลข1นะครับมา ในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ3ตัวครบ นะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ3ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ6 6 1นะครับ นะครับเลข6นะครับก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับ แล้วก็หลัก10ตรงๆนะครับ เลข1นะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวดนะครับผม นะครับเป็นสถิติ ให้ท่านผู้ชมได้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็เป็นสูตรระยะสั้นนะครับผม นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับก็จะมีสูตรหวย มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่1ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ นะครับหลักแสนนะครับผมก็คือ เลข9นะครับ บวกหลักพัน2ครั้งนะครับก็คือ เลข2นะครับ บวกหลัก10บน1ครั้งนะครับก็คือเลข6บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลข1นะครับ บวกหลัก10ล่างนะครับก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ9บวก2บวก2บวก6บวก1บวก4บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ25นะครับ เราก็จะได้เลข5มาในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนหลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับก็คือ เลข7นะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข6บวกหลัก10บนนะครับ ก็คือเลข6บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข4นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย8คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ7บวก7บวก6บวก6บวก4บวก6บวก8นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ44นะครับ แล้วก็จะได้เลข4มาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับ ก็คือเลข7บวกหลักพัน2ครั้งนะครับก็คือเลข2นะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข6นะครับ บวกหลัก10ล่างนะครับ ก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ7บวก2บวก2บวก6บวก4บวก1นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ22นะครับ เราก็จะได้เลข2มาในหลักหน่วยนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ3ตัวครบ นะครับ ทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับผม5 4 2นะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่1ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ นะครับจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ